หนึ่งสอง
โอเคหนึ่งสอง
สาม
ฮึบ
กูยกอยู่ไหมวะ กูยกอยู่ปะ เฮ้ยจะถึง โอ้โห
โอ้ย
รอตั้งนาน
ไอ้ เวียงดาบใส่มันพี่เวียงดาบใส่มัน
ไกอย่าเข้ามา
เวียง
อย่าเข้ามา
เออไอ้เหี้ย
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
เออโอ้ยเหี้ย พี่ชายไม่กลัวอีกต่อไปพี่เป็นนักรบ
ฮ่าฮ่า กายนักรบมันเสียหยาดเหงื่อนะเนี่ย
จับทุ่มด่วน
จับแล้ว จับ
ด่วน
ไป
เออเอามัน
ขึ้นลง
จับแล้ว
จุ
ขึ้น ลง
เออ
ลงขึ้น
แล้ว
ลง
กูอยากเป็นคนที่อยู่ตรงนั้นบ้างอะ
ลงขึ้น ลงขึ้น
ลง ขา
ลง
กูไม่อยากขึ้น
ดาบอยู่ไหนดาบอยู่ไหน
เหลือไม่น่ามันมากูอยู่กูเหลือห้า
ดาบอยู่ไหน
อันนี้ระเบิดเหรอ
มีอุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังระวัง
ระเบิดได้แต่ว่าเจอมอนวะ
พี่เก็บเลย
เนี่ยพี่เบสสู้มอนตัวนี้เร็วพี่เบส
ไหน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 
พี่เบสมาฆ่ามันนี่ตัวนี้พี่เบสมาฆ่ามันตัวนี้
ใคร เฮ้ยอย่ายุ่งกับของกู
เฮ้ยระเบิดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
พี่เบสมาฆ่ามอนตัวนี้เร็ว
พี่เบส พี่เบสจีมันเอาจีมันพี่เบสจีมันพี่
ตียังไง
จีมัน
ผิดฝั่งพี่กำลังจะจีฝั่งเอง
สี่สิบบาทครับ
พี่เบสพี่เบส
แล้วพี่
เฮ้ยไปแล้วไปไหน
แดงเพื่อนเราตาย
อันนี้หัวใครอ่ะหัวใครตายน้องพี่ตายจากอะไรอ่ะ
ไม่รู้น่าจะโดนนมตีเปล่าเพราะเลือดหนึ่ง
โดนนมตี
โนมอ่ะจีจีโนมจีโนมบร
กาย
ผมขอใช้แว่นขยายดูอีกทีนะครับว่าตายเพราะอะไรเหตุอะไรเมื่อกี้ก้ำกึ่งมากก้ำกึ่งมาก
แย่มากเลย แย่แย่แย่ แกทำอะไรที่มันก้ำกึ่งผมขอร้อง
แล้วกายเบนเพสมามาตีหน้าน้องพีทำไมงง
เออผมแรงเยอะดิ
คำพูดคุณแย่มากก้ำกึ่งมากเมื่อกี้
นี่แหละตีแม่งเลยเฮีย
กายลงมากายลงมา
เป็นเฮีย
เฮ้ยพี่ช่วยพี่ช่วย
เป็นเฮีย เป็นเฮียอุ้ยมันตื่นใหม่
โอ้ย พี่กำลังช่วย กายเรากำลังจะตายกันหมด
ได้แล้วพี่ชาย
น้องชายน้องชาย
ไอ้ไอ้พวกเด็กเด็กเวรไม่กระทืบคุณลุง
เนี่ยโอ้โหนี่อ่ะ
เออเราต้อง standby มุมนี้อ่ะแป๊บนึงอันนี้หมุนหมุนตั้งได้ป่าวะไม่รู้แบบไหนจะไม่ไหลไม่ไหลอ่ะ
แบบแบบแบบลิ้นมีหรือเปล่าอ่ะ
เอียงไงเอียงเอียง
แต่ลิ้นไหลนะเมื่อกี้
แย่ เชื่อเราโคตรตึงอ่ะเรารวยจัด
เฮ้ยผมรู้แล้วถ้างั้นเราต้องเอาถุงเงินออกแล้วต้องมีคนโยนถุงเงินถุงเงินเข้าไปตอนตอนเอารถเอาชิด
โอ้ย
เอาเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร What the fuck
โยเป็นแล้วล่ะส่งแล้ว
What the fuck
ฮะ
ตรงนี้เป็นแล้วล่ะ
เกิดอะไรขึ้นวะ อยู่ๆภาพกูก็ตัดเลย